วงในการันตี เบลล่านิสัยดีไม่เคยเปลี่ยน ดังแล้วไม่ลืมตัว เรียกว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนประทับใจกับคำพูดของเบลล่ารานี ขณะที่เธอกล่าวหลังได้รับรางวัลประมาณว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เธอใช้ความพยายามอย่างหนักผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิบสี่ ปี จนกลายเป็นเบลล่าในทุกวันนี้ และต่อมาครูเมย์ครูสอนการแสดงที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับเบลล่าตั้งแต่ละครเรื่องแรก ได้ออกมาเล่าถึงเบลล่าด้วยความประทับใจว่า เมย์เคยร่วมงานกับเบลล่าสมัยที่เบลล่าเล่นละครเรื่องพรพรหมอลเวง สองพันห้าสิบหก และเป็นช่วงที่เบลล่าเพิ่งเริ่มเข้าวงการ เราอยู่กับเบลล่าในช่วงนั้นทำให้เห็นว่าเบลล่าสู้มากๆ เบลล่าไม่ใช่ม้าที่ถูกเลือกตั้งแต่ตอนแรก และเป็นม้านอกสายตา แต่เบลล่าใช้โอกาสที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามากๆ เมื่อไหร่ที่เบลล่าได้โอกาส เขาจะเต็มที่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ช่วงที่ทำงานด้วยกันจะเห็นว่าเบลล่ามีทัศนคติที่ดีมาก เขาไม่มีทัศนคติที่ว่าเขาอยากดัง มีชื่อเสียง แต่เขาแค่อยากมาทำงาน เพื่อหาเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว และพอวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จจริงๆ เจอหน้ากันอีกที เราก็อยากจะรู้ว่าเขาเปลี่ยนไปไหม ซึ่งที่ผ่านมาจะมีนักแสดงหลายคนที่พอมีชื่อเสียง พฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไป แต่เบลล่าหลังจากที่มีชื่อเสียงเป็นนางเอกเบอร์ต้นของช่อง กลับมาเจอกันอีกครั้ง เราเซอร์ไพรส์มาก เพราะเบลล่าทักเราก่อน เบลล่าน่ารักเหมือนเดิม และนี่คือสิ่งที่เบลล่าเป็น และยืนยาวมาถึงตรงนี้ ทุกโอกาสที่เบลล่าได้รับทั้งละคร โฆษณา และพรีเซนเตอร์ เราจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เบลล่าสมควรได้รับ เพราะเขาทุ่มเทตลอดระยะเวลาการทำงานเพื่อครอบครัวจริงๆ ทัศนคติของเขาคือมาทำงานและเลี้ยงดูครอบครัว และเขาโฟกัสจริงๆกับสิ่งนี้ ไม่เคยหลงไปกับแสงสี ชื่อเสียงเงินทอง เบลล่ายังเป็นตัวตนของเบลล่าอย่างไรอย่างนั้น